อย่างที่ผ่านมาเป็นกระแสรองตลอดนะครับอาจารย์
อ่า
แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมาอย่างค่อนข้างจะเงียบเชียบ
อ่า
อาจารย์จะมีอะไรฝากไปถึงพี่น้องอย่างประเทศไทยที่ที่
ก็คือเราต้องเข้าใจด้วยว่าเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ดี กลุ่มทุนใหม่ก็ดีเขาไม่สนับสนุนแนวทางแดงสยามหรอก เข้าใจไหม เขาไม่สนับเขาก็สนับสนุนแนวทางของนปช เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้รับการสนับสนุนทั้งเงินทั้งคนเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดทั้งสื่อทั้งอะไรแต่แดงสยามเนี่ยนอกจากไม่สนับสนุนแล้วเขายังขัดอีก ออกทีวีก็ไม่ให้โอ้ใช่ไหมไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงไม่ให้ใช่ไหมยังขัดขวางอีกใช่ไหมไอ้นี่มันก็เงียบเชียบ นะแต่เราเราไม่กังวลหรอกเพราะเราไม่ต้องการหวือหวาแต่เราต้องการที่จะทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มีความเข้าใจในการต่อสู้
ครับ ครับ
เดินช้าแต่มั่นคง
ครับ
จนมาถึงวันนี้ถามว่าแดงสยามเรายังเดินแล้วเรายังไม่เปลี่ยนเราก็หมายว่ายังแนวทางของเราไม่เลย ทฤษฎีแนวทางยุทธศาสตร์เราคงเดิมพูดไว้เมื่อสิบปีก่อนวันนี้เรายังเดิน
ครับ
นะเรายังเดินไปได้ เรายังเป็นความหวังของประชาชนได้
ครับ
ถึงแม้จะเป็นความหวังไม่ความหวังที่ยิ่งใหญ่ก็ยังเป็นความหวังแล้วถามว่าไอ้ที่หวือหวาที่ผ่านมาเป็นไง
ครับ
พรรคเพื่อไทยเป็นความหวังได้ไหมในการสู้กับประยุทธ์ในการสู้กับไประบอบกษัตริย์
ครับ
เป็นความไหมนปชเป็นความหวังได้ไหม
ครับ
วันนี้ถามว่าเขาอธิบายที่ ไอ้ที่คุณเคยนำคนเป็นแสนแสนล้านน่ะคุณอธิบายที่วันนี้ว่าหนึ่งสองสามสี่คุณจะชนะยังไง ทฤษฎีอะไรที่คุณใช้ถ้าเราไม่ต้องมี
ครับ
มีประเทศไหนในโลก ที่สู้กับระบอบเก่าโดยไม่มีทฤษฎี
ครับ
แม้แต่ช่างซ่อมเครื่องยนต์ก็ต้องมีทฤษฎีเข้าใจไหม
ครับ
เออแม้แต่คุณที่เป็นในพวกไอ้ไซเบอร์เออ พวกไอ้คอมพิวเตอร์คุณก็ต้องมีทฤษฎี
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆนะคุณมานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์กดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเป็นเลยเป็นที่ไหนคุณก็ต้องเรียนทฤษฎี
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แม้แต่ของอย่างนี้ที่แล้วถามว่าการต่อสู้เปลี่ยนแปลงประเทศไม่มีทฤษฎี แล้วคุณจะสู้ไงสู้ไม่ที คุณเรียนหนังสือคุณก็ต้องมีทฤษฎีเริ่มตั้งแต่กอไก่ขอไข่มา
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณพอมาถึงปั๊บเนี่ยคุณอ่านหนังสือพิมพ์ได้เลยไม่ต้องอ่านกอไก่มาตั้งแต่ชั้นประถมนี่เป็นไปได้ไหมไม่ใช่การต่อสู้ก็เหมือนกัน จนถึงวันนี้ถามว่าที่นำคนมาคุณอธิบายสิคุณใช้ทฤษฎีอะไรคุณมีแนวทางอะไรคุณยุทธศาสตร์ยังไงมียุทธวิธียังไงขั้นตอนของคุณในการที่จะต่อสู้ยังไงคุณต้องอธิบายได้
ครับ
ไอ้นี่มันไม่ใช่ของใหม่
ครับ
ใช่ไหมรัสเซียใช้มาแล้วจีนใช้มาแล้วประเทศอินโดจีนใช้มาแล้ว ฝรั่งเศสใช้มาแล้วใช้มาแล้วทั้งนั้น
ครับ
แต่คุณไม่สนใจที่จะเรียนรู้
ครับ
คุณแค่ไปยืนมาเวทีพูดให้มันนะ แค่นั้นนะ มันได้ในระดับหนึ่งใช่ไหม แล้วในที่สุดความมันมันก็หมดไป เดี๋ยวนี้มันที่ไหนแล้วตอนนี้โผล่มาพูดก็ไม่ได้แล้วเออ
ครับ ครับ ครับก็อยากให้อาจารย์สุรชัยนะครับสรุปนะครับ ไปฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ยังประเทศไทย ว่าตอนนี้หลายๆท่านก็ยังจะเคว้งคว้างอยู่ไม่รู้จะไปเกาะเกี่ยวตรงไหนดีนะครับฝากให้อาจารย์ช่วยฝากไปถึงพี่น้องคนไทยครับ
ก็ ก็ให้ข้อคิดว่าอย่าท้อแท้ การต่อสู้เนี่ยทุกประเทศในโลกมันก็ผ่านอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ มันไม่ใช่พอสู้แล้วก็หมายว่าเราเนี่ยพูดไปประสบความสำเร็จ อย่างสวยหรูงดงามเดินไปอย่างราบเรียบเนี่ยมันไม่มีเส้นทางการต่อสู้ไหนหรอกที่จะราบเรียบ นะ หลายๆประเทศเนี่ยอย่างประเทศ ประเทศจีน นะประเทศจีนการปฏิวัติซินไห่ที่นำโดยดร.ซุนยัตเซนซึ่งสถานการณ์ของเราวันนี้ก็เหมือนกันนะ วันนี้เราเราไม่ใช่ต่อสู้แบบ ยุคเหมานะเราต่อสู้แบบยุคที่นำโดยซุนยัตเซนของจีน นั่นก็คือการปฏิวัตินะปฏิวัติเขาเรียก ปฏิวัติประชาธิปไตยทุนนิยมเสรี ดร.ซุนยัตเซนก็คือสู้กับราชราชวงศ์เชงไง เข้าใจไหม
ครับ
เมื่อต่อสู้เอาชนะราชวงศ์เชงได้เรียบร้อยแล้วในที่สุดเผด็จการทหารที่นำโดยพรรคกอมแตงเจงไคเชกก็มาปกครองประเทศอีก ประชาชนก็ต้องต่อสู้ทีนี้และนำโดยพรรคคอมมิวนิสต์ <laughs> นะกว่าจะประสบชัยชนะเนี่ยพูดเนี่ยล้มแล้วล้มอีก ดร.ซุนยัตเซนเนี่ยล้มแล้วล้มอีกนะบาดเจ็บล้มตายกันตั้งเท่าไหร่ ลุกขึ้นสู้กี่ครั้ง
ครับ
ดังนั้นของเราเองเนี่ยถ้าพูดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เรายังพูดได้ว่าไม่เท่ากับ การไปวัดสินให้ของจีน การลุกขึ้นสู้ของเราเนี่ยมันไม่ถึงกับว่าโอ้บาดเจ็บล้มตายกันมากมายมหาศาลนะเนี่ยเพราะเรามีบทเรียนมาเยอะ แล้วก็สถานการณ์มันก็ไม่เหมือนกัน โลกในยุคนั้นกับโลกในยุคนี้มันไม่เหมือนกัน วันนี้เนี่ย ระบอบเก่าเนี่ยระบอบเก่าของไทยเนี่ยจะไม่มีประเทศไหนนะสนับสนุนนะ เจหนึ่ง
ครับ
ไม่มีนะอเมริกาก็ไม่หนุนแล้วนะ
อืม
เพราะอเมริกาเป็นทุนโลกาภิวัตน์
ครับ
อเมริกาเป็นประเทศแปรใจที่ใหญ่ที่สุด และจะมาสนับสนุนระบบเก่าสนับสนุนใน ยุคสังคมที่ล้าหลังใช่ไหม แล้วก็มาสนับสนุนไอ้เผด็จการ แบบศักดินาเนี่ยไม่ใช่ อเมริกาเนี่ยเคยสนับสนุน แต่สนับสนุนระบบกษัตริย์ก็คือให้สู้กับคอมมิวนิสต์ ในเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนในยุคสงครามเย็น ผลประโยชน์ร่วม แต่วันนี้เนี่ยอเมริกาไม่ไม่สนับสนุนแล้วนะ เพราะวันนี้กลายเป็นเจ้าไทยเนี่ยจับมือกับคอมมิวนิสต์นะตอนนี้ <laughs> ไอ้พวกผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเดี๋ยวนี้ก็ไปสวามิภักดิ์นะ
ครับ ครับ
เขาเรียกพวกคอมมิวนิสต์รอรักษาพระองค์นะเออ
ครับ
<laughs> วันนี้เนี่ยมันก็สวนทางกับนโยบาย นโยบายโลกของอเมริกานะ ไอ้เรื่องประชาธิปไตยกับสิทธิมนุษยชนนะวันนี้มันสวนทางเนี่ยคือจริงๆแล้วอเมริกาเนี่ยต้องเอากำลังเข้ามาเนี่ยมาปราบ ปราบชนชั้นปกครองเก่าของไทยนะ
ครับ
จริงๆนะ
ครับ
ให้เหมือนกับนู่นเหมือนกับปราบไอ้ซัดดัมฮุสเซนอะไรแบบนี้
ครับ
เพราะว่าเนี่ยมันสวนทางกับนโยบายใหญ่ของอเมริกาเลย เรื่องประชาธิปไตยกับสิทธิมนุษยชนแต่อเมริกาก็คือมีสายสัมพันธ์เก่ากันอยู่
ครับ
ก็เคยสนับสนุนกันอยู่ และกษัตริย์ไทยเองจริงๆก็เกิดในอเมริกา
ครับ
<laughs> อเมริกาก็ด้วยความเกรงใจ นะก็ไม่ถึงกับออกนอกหน้าอย่างดีก็แค่ตัดความช่วยเหลือทางทหารอะไรเนี่ย
ครับ
แสดงอะไรออกมาหน่อย
ครับ
เท่านั้นเอง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยอย่าท้อแท้
ครับ
วันนี้เนี่ยก็รวมตัวกันเนี่ยจัดตั้งกันลับๆจัดตั้งกันพูดง่ายว่ากลุ่มไม่ต้องใหญ่ รอคอยเขาเรียกรอคอยเวลาและโอกาส ประยุทธ์เนี่ย เข้ามาเนี่ยแค่สามสี่เดือนเท่านั้นเอง
ครับ
วันนี้เนี่ย สถานะเชิงรุกหมดไปแล้วนะ ไอตอนยึดอำนาจใหม่ๆแม่ไล่จับคนโน้นเรียกคนโน้นมารายงานตัวตอนนี้ไม่มีแล้วเรียกงานตัวไม่มีแล้วไล่จับไม่มีแล้ว
ครับ
วันนี้หันไปจับบ่อนหันไปจับไอ้ไม้หันไปน่ะอะไร ตอนนี้ ก็คืออะไรหากินแล้วตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เริ่มหากินแล้วขายเสื้อวินมั่งฮะใช่ไหม
ครับ
นี่เริ่มหากินแล้ว ใช่ไหม ทีนี้ไอ้เรื่องการสถานะเชิงรุกทางการเมืองไม่มีไม่ไม่รุกเห็นไหมรุกโอ้โหพวกเราก็หลบกันโอ้โหจ้าละวันเลย
ครับ
ตอนนี้ผมถามไปดูเงียบหมดแล้วไม่มีแล้วไอ้เรื่องเชิญตัวไม่มีแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันอยู่ที่ว่า จะยกเลิกกฎอัยการศึกหรือไม่
อืม
ถ้าเลิกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไอ้กฎหมายพิเศษเนี่ยในการที่จะเรียกคนไปในการห้ามชุมนุมเนี่ยก็หมดไปนะ
ครับ
พอหมดไปเดี๋ยวก็ชุมนุมได้
ครับ
นะคนก็จ้องอยู่ตอนนี้เห็นไหม ข้าวเอ่ยเรื่องยางเอ่ยเรื่องน้ำมันเลยอะไรก็เริ่มออกมา
ครับ
เออแม้แต่พ่อน้องเชอก็ออกมาวิ่งแก้บนวิ่งแก้บนมันยังเชิญตัวไปเลยแต่ถ้ามันยกเลิกกฎอัยการศึก เดี๋ยวแหละทีนี้แม่น้องเกดก็ออกมาใครก็ออกมาทีนี้
ครับ
เออแล้วมันจะทำไงทีนี้
อืม
มันเป็นสิทธิเขาว่า มันไม่ใช่กฎหมายพิเศษไม่ได้ทีนี้พอพอชุมนุมได้ก็เริ่มมาแล้วทีนี้จะมาแล้วทีนี้พรรคการเมืองก็มากลุ่มต่างๆก็เริ่มมาแล้วเพราะคนมันเคยชุมนุมนะ
ครับ
ใช่ไหมวันนี้ที่ไม่กล้าก็เพราะว่ากฎอัยการศึกว่าไม่มีเมื่อไหร่มันก็โผล่ออกมา
อืม
ทีนี้แหละทีนี้ตั้งรับไหวไหมประยุทธ์
อืม
พอถึงเวลานั้นขึ้นมาเนี่ย ไอ้เรื่องที่มันจะเที่ยวไล่จับไล่อะไรเราตอนนี้หมดมันก็อยู่ในสภาวะตั้งรับเอาแค่แก้ปัญหาเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว อย่าว่าจะไปแก้เรื่องการเมืองเลยเอาแก้แก้ปัญหาเรื่องปากท้องก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมมันจะไปแก้ปัญหาได้ยังไงเออว่าถึงเวลานั้นแหละเดี๋ยวพวกเราก็ออกมาได้
ครับ
พวกเราที่ที่เตรียมเตรียมมันก็ออกมาและออกมาเที่ยวนี้เนี่ยเราก็ไม่ใช่ออกมารูปการเดียวชุมนุมก็ชุมนุม ไอ้ผมเนี่ยไม่ชุมนุมหรอก
ครับ
ผมก็ไปแนวของผมเอง ไปก็อีกแนวหนึ่งต่อไปก็ป่าประสานเมืองกัน
ครับ
นะ
ครับ
คงไม่ต้องอธิบายละเอียดหรอกนะ พอถึงเวลานั้นถามว่าประยุทธ์มันจะอยู่ยังไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าประยุทธ์บอกว่างั้นกูกดยานศึกกูเอาไว้ยาวเอาไว้เลย
อืม
เอาไว้ยาวเลยมึงเอาจนโน้นแหละเอาไว้กันกี่ปีเอาเลย
ครับ
ปกครองแบบสมัยสฤษดิ์ลองดูที่ มันจะทนได้แค่ไหน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นพวกเราให้มีกำลังใจในการต่อสู้ สถานการณ์มันจะค่อยๆคลี่คลาย คลี่คลายในลักษณะที่ จากที่เราเนี่ยตั้งรับใหม่ๆวันนี้เราก็จะเริ่มรุกกับมัน มันก็จะเริ่มตั้งรับประยุทธ์จะเริ่มตั้งรับโดยเฉพาะไอ้ระบอบเก่าเนี่ยยิ่งอยู่ในสภาพตั้งรับนะเพราะอะไรยุคปลายแล้วคนเนี่ยแก่แล้วแก่เลยนะ
ครับ
ไม่ใช่แก่แล้วกลับหนุ่มได้นะเพราะอย่างนั้นไม่มีทางหรอกคุณเก่งแค่ไหนคุณไม่มีทางหนุ่มได้
ครับ ครับ
มีแต่แก่ลงแก่ลงจนกระทั่งว่าจบ
ครับ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยมันอยู่กับเรา
อืม
เขาเนี่ยอนาคตเนี่ยไม่มี จบเขามีแต่อดีต
ครับ ครับ
เขาต้องการรักษาอดีตแต่เราต้องการสร้างอนาคตถามว่าแล้วใครที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางได้กว่ากัน
ครับ
ตรงนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นให้พวกเรามีกำลังใจในการต่อสู้
ครับท่านผู้ฟังครับก็อย่างที่อาจารย์สุรชัยได้กล่าวเอาไว้ครับ ว่าเวลามีแต่เดินไปข้างหน้านะครับเวลาแห่งอนาคตก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ระบอบเก่าพยายามจะฉุดฝืนนะครับรั้งกาลเวลาไว้กับตัวเองซึ่งก็เป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติท่านผู้ฟังครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราต้องอย่าท้อถอยอย่าหมดกำลังใจในการต่อสู้นะครับให้ก้าวเดินต่อไปอย่าลืมว่ายิ่งเราก้าวเดินครับเวลาจะอยู่ข้างเราเสมอครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุรชัย ด่านอนุสรณ์มากครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับที่รับฟัง รายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับในเวลาเดิมสามทุ่มอาทิตย์หน้าครับวันนี้ผมเจหนึ่งและอาจารย์สุรชัยลาไปแล้วสวัสดีครับ
ในสายทานมีช่ำเย็นและคมหินบาด บนแผ่นดินทางก้าวเดินมักมีน้ำใน กว่าจะถึงทางเรียบตรงและดงดอกไม้ ในหัวใจมีหมู่โจรและมีนักบุญ ในสายทานสู่เสรีลับลวงพรางตาน เผด็จการดังพูดพรายล้อนจนวายวุ่น จับคุมขังสั่งความตายวอดวายทารุณ สาดกระสุนเผด็จการพลานคนลำเค็ญ แม้ใจรักเป็นนักสู้ รู้มีวันขึ้นลงแลน ร้อนและหนาวคงมันเยือกเย็น ยามยากเข็นกลืนกล้ำลงคิดครวญต่อไป ในสายทานประชาธิปไตยใจแน่นหนัก มือแห่งรักกระชับกันมันคงฝันไฟ หมื่นมวลมิตรอย่าทดท้อขอจงก้าวไกล ประชาเป็นใหญ่ในสายทานแห่งเสรี แม้ใจรักเป็นนักสู้ รู้มีวันขึ้นลงแลน ร้อนและหนาวคงมันเยือกเย็น ยามยากเข็นกลืนกล้ำลงคิดครวญต่อไป ในสายทานประชาธิปไตยใจแน่นหนัก มือแห่งรักกระชับกันมันคงฝันไฟ หมื่นมวลมิตรอย่าทดท้อขอจงก้าวไกล ประชาเป็นใหญ่ในสายทานแห่งเสรี ประชาเป็นใหญ่ในสายทานแห่งเสรี